มีเครื่องดื่มอยู่ 4 อย่างที่ทำให้ร่างกายเป็นกรด ถ้าอยากให้ไตไม่ทำงานหนักก็ต้องเลี่ยงเครื่องดื่ม 4 อย่างนี้นะครับ อันที่ 1 เลยน้ำอัดลมทำให้ร่างกายเป็นกรดเยอะเลย สมมติว่าเราไปกินน้ำดำในนั้นมันมีกรดฟอสฟอริกเยอะ pH 2 ถึง 2.5 นะ มีความเป็นกรดสูงมากๆเลย เป็นเครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยง อย่างที่ 2 แอลกอฮอล์ชนิดของแอลกอฮอล์ที่ทำให้ร่างกายเป็นกรดมากที่สุดเลย ก็คือเบียร์เบียร์ยังทำให้ยูริกเยอะด้วยเนาะถ้าอยากทานแอลกอฮอล์จริงๆเนี่ยตัวที่ทำให้เป็นกรดน้อยที่สุดคือไวน์แดง เพราะว่าในไวน์แดงเนี่ยมันมีซิเตรตทำให้ร่างกายเป็นด่าง อย่างที่ 3 คาเฟอีนหรือกาแฟ ทีนี้สายที่ชอบดื่มกาแฟทำยังไงล่ะ ก็เอาน้ำแร่หรือน้ำด่างไปชงกาแฟซะ เพื่อ balance ความเป็นกรดด่างของคาเฟอีนเนาะหรือก็กินโซดามิ้น balance เข้าไปนะครับ ข้อที่ 4 น้ำ RO จริงๆเป็นน้ำเปล่าเราเนี่ยแหละ แต่เขาไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่า reverse osmosis มันจะเป็นการทำให้น้ำเนี่ยมันสะอาดสุดๆ ก็จะเหมือนน้ำกลั่นเลย ในนั้นจะไม่มีแร่ธาตุอะไรเลย แร่ธาตุเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยมีความเป็นด่าง พอมันไม่มีแร่ธาตุเลย น้ำมันเลยมีความเป็นกรดหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำ RO เนี่ยไม่เหมาะในการเอามาดื่มเพื่อดูแลสุขภาพ แล้วก็ไม่เหมาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นโรคไตวายนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ